ย่างปลาเด้อนี่เด้ อย่างปลาช่อนไว้ซั่น
ตัวนี้ใส่กลางก่อน ใส่กลางก่อน
ตัวใหญ่มัน
เออ
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่สามตัว นี่ตัวเล็กๆ เล็กๆ ตัวนี้ตัวเล็ก ใส่ก็ได้ดอกตัวเล็กๆ นี่ เดี๋ยวหาตัวมาปิดก่อน ยายจะย่างปลาไว้จะตำป่นกิน สองปกก่อนเด้อ จ้า โอ้ มาปรุง มันบ่เป็นหยังดอก มันสิปรุงดอก สิปรุงก็บ่ถืกดอก เพราะว่ามันคาใบตอง จักหน่อยค่อยสิพลิก ยายเปิดเบิ่งปากเพิ่นพอพลิกไป พอพลิกว่า <coughs> เฮ้ย อากาศเป็นหวัดเป็นไอ บ่ไข้เด้ เป็นหวัดเป็นไอ
เออ พอพลิกกันละท่าน
โอ้ ย่างปลาสี่ห้าตัว พอให้ตำป่น คุณยายสิแข่งลง เออ ใจเย็นๆ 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 เริ่มติดแล้วตัวนี้ บ่ต้องใจร้อน ใจเย็นๆ ใจร้อนบ่ได้ดอก ปลาสิหุ่น ติดแล้วตัวเฒ่า ปลามันติดแล้ว มันติดแล้วก็สิมุ่นตัว เขาให้ใจเย็นๆ ปลาพลิกเลย บ่พลิกบ่ได้ ใจร้อนบ่ได้ มันจะมุ่น
เอาให้โดน โดนนี่ติดเลยเนาะ
โอ้ย ติดแล้ว <laughs> ตอนนี้มันก็เริ่มติดแล้วเด้ล่ะพ่อ ตาเอ้ย ให้ใจเย็นสู้เด้นี่ บ่ให้มันติด บ่ให้มันมุ่น น่า แกะออกก่อนนี่ มันติด มันคามือติด เอาลายท้องลงสิบัดนี้
เออ
เดี๋ยวๆ ตัวใหญ่ขึ้นก่อน
เออละ
ตัวใหญ่ขึ้นกลางกันเด้อพี่น้อง โอ้ย ไม่ขอบก็ได้ดอก ใส่สิก็ได้แล้วเนาะ
เออ
เดี๋ยวไว้นั่นก็พลิกอีกเทื่อนึงจ้ะ เดี๋ยวยายลุกก่อนจ้า เออ ใจเย็นๆ ใจฮ้อนบ่ได้ ใส่ไฟต่อ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งนี่ติดแขนเลย ออกยากเลย เอาตัวนี้มาใส่นี่ไปค่ะ เออ เนาะ ใส่นี่ เดี๋ยวขอตองปิด ตองปิดก่อนจ้ะ